วันนี้เรามีเมนูพล่ากุ้งสามสหายมาฝากกันค่ะ โกกิเติมเมนูเดิมๆให้เป็นความอร่อยใหม่ เพิ่มความสุขทุกมื้ออาหารให้กับทุกคนในครอบครัว มาเตรียมวัตถุดิบแล้วลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกทำกุ้งทอด เริ่มจากเตรียมแป้งกันก่อนค่ะ เทแป้งประกอบอาหารราโกกิลงในภาชนะ เป็นแป้งส่วนแห้ง เตรียมไว้ ขั้นตอนต่อไปใส่แป้งประกอบอาหารราโกกิลงในภาชนะ เติมน้ำเย็น คนผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้เป็นแป้งชุบทอด และเตรียมเกล็ดขนมปังชุบทอดราโกกิลงในภาชนะ เตรียมไว้ค่ะ นำกุ้งลงเคล้ากับแป้งประกอบอาหารราโกกิส่วนที่หนึ่ง จากนั้นนำลงชุบส่วนผสมแป้งประกอบอาหารราโกกิส่วนที่สอง ตักขึ้นคลุกเกล็ดขนมปังชุบทอดราโกกิให้ทั่ว นำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ทอดโดยใช้ไฟปานกลางจนกุ้งสุกเหลือง ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จากนั้นมาทำพล่ากุ้งสามสหายกันต่อค่ะ ใส่น้ำปลาลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำเชื่อม น้ำพริกเผาและน้ำมะนาว คนให้เข้ากัน ใส่ตะไคร้ซอย หอมแดงซอย พริกขี้หนูแดงซอย พริกขี้หนูสวนซอย และใบมะกรูดซอย เคล้าให้เข้ากัน ใส่กุ้งสด กุ้งลวก และกุ้งทอด เคล้าให้ทั่ว ตักใส่ภาชนะ วางกุ้งทอดแล้วโรยด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ และพริกขี้หนูแห้งทอดกรอบ ตกแต่งด้วยใบสะระแหน่ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูพล่ากุ้งสามสหาย กรอบอร่อยทันสมัยใช้โกกินะคะ